สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ พบกับช่องช่างเดี่ยวชาแนลนะครับ ตอนนี้เราจะมาดูว่า อีกด้านหนึ่งของรั้ว บ้านสวนนะครับ ไปถึงไหนแล้วนะครับ ได้ก่อทำการก่อแล้วนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกช่องนะครับ แล้วก็จะ มีรอก่อแล้วนะครับ เตรียม งานเรียบร้อยแล้วนะครับ รอ
เริ่มแล้วนะครับกับทีมงานคุณลุงศรีนะครับกับภารกิจวันนี้นะครับก่อเสาแบบ รั้วนะครับ ก็กำลังดำเนินการนะครับโดยทีมช่าง ของคุณลุงศรีนะครับ ไปเป็นกำลังใจนะครับฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับพี่ๆนะเดี๋ยวมาดูบรรยากาศกันนะครับ
เอาครับ เดี๋ยวมีวิธีเอาออก
สวัสดีครับช่างเดี่ยวครับ
สวัสดีครับ นี่ก็คืออดิศรนะครับ ประจำการแต่เช้าเลยครับ
ครับผม
นี่ น้องก็มาแต่เช้านะครับวันนี้
อ้าวลอง เดี๋ยวถอดขึ้น
แบบเสาถอดออกมาสวยมากนะครับ เนียบมากเลยนะครับ เสาเหมือนเสาสำเร็จรูปเลยนะครับ
บนนี้ยากหรอก เป็น คนยึดเข้า
ก็มีการเสริมเหล็กนะครับ เพื่อเอาไว้ใช้ในการก่ออิฐนะครับ เสริมความแข็งแรงนะครับ ในแต่ละชั้นนะครับ ก็จะมี เหล็กนะครับเป็นตัวยึดนะครับ ให้รั้วแข็งแรง
โอ้เดินเสียบตายโตเลยป่ะครับ
ครับ
บ่ต้องเจาะน้ำหลังเนาะ บ่ต้องเจาะน้ำหลังเสียบ
เจาะหลังได้แต่ได้พิษครับเจาะหลังครับต้องให้พิษ
แน่น ระวังระวังระวังตีนมันสิพี่ตีนมันสิหลุดพี่
เอาพี่ออกก่อนก็ได้
ไลค์ชมคลิป
เอาหอนมันเข้าไป
แล้วนะครับ เราไปเจอกันในคลิปต่อไปได้เลยครับ
ซ่อน สั่งซ่อนของเรานะครับ
แบบที่มุนแบบที่มุนแบบที่มุน
สงสัยจะได้ทัวร์ด้วยกันนะครับ วันนี้ช่างซ่อนนะครับ
มวยนะนะครับ
ปึ๊บ เรียบร้อยครับปึ๊บเรียบร้อยเลย นี่เขาเรียกว่าแกะแบบนะครับ แบบขันแบบเสา
แมว
สวัสดีทุกท่านนะครับ
เฮ็ดช่วงนี้ก่อนเนาะลุงสีเนาะ ช่วงนี้ก่อน
มันก็มาดิครับ
ก็ให้หมดมื้อนี้แม่นบ่ครับ
ครับ
อ๋อ
แล้วก็ผมสิไปขุดหลุม เพราะว่าเสากันแล้วแล้วครับ เสา
แบบเสาเรียบร้อยแล้วเนาะ
แต่ว่าผมขุดลงลึกๆ ได้ครับตัวนะ ผมบ่มั่นใจนำดินครับ
มันอ่อนนะครับอันนั้นนะ
ครับ
ดิน
ผมที่ตอม่อขึ้นมา ตอม่อผมที่ฮอดดินเดิมครับ
แม่นแม่นครับ ต้องมีตอม่อแล้วนี่นะ
ครับ
ถ้าบ่มีเอาบ่อยู่แน่ เพราะว่ามันเป็นดินเดิมอะนะ เอ้ย ดินใหม่
ครับ แต่ว่ามันก็ตื้นกว่าตัวนั้น เพราะว่าดินตัวนี้มันแน่นกว่านะครับ
ครับ มันเป็นดินใหม่เนาะ เพิ่งคูนขึ้นมาเนาะตัวนั้นเนาะ มันบ่ไว้ใจเลย
ครับ
ตอนนี้ช่างอ่ำของเราก็หลังจากที่หายหน้าหายตาไปหลายวัน ไม่รู้ใครหายระหว่างผมกับช่างอ่ำนะครับ ก็มาประจำการแล้วนะครับ คาดว่าตอนเที่ยงนี้เราจะได้ร่วมชะตากรรมกันนะครับ กับช่างซ่อนนะครับ ก็อยู่ในขั้นตอนที่ไม่เร็วนะครับ ผมว่า แล้วก็ไม่ช้านะครับ พอดีพอดี จังหวะมันพอดีเนาะ เฮ็ดเร็วหลายก็บ่ได้เนาะ เพราะว่าดินมันบ่แม่นดินคือฝั่งทางนี้เนาะ ฝั่งทางนี้นะครับ มันจะต่างกันนะครับ ดินทางนี้มันจะเป็นดินที่บวมๆ นะครับ มาดูฝั่งทางนี้ทางด้านติดกับที่ดินลุงศรีนี่ครับ ฝั่งนี้มันจะเป็นดิน เป็นดินคันนานะครับ มันจะเป็นดินที่แน่นนานละ ก็เลยการตั้งเสาตั้งอะไรครับ ฐานเสาฐานอะไรมันจะแข็งแรงกว่านะครับ ตรงนี้กลัวอย่างเดียวนะ มันเป็นดินใหม่เนาะ ช่างอ่ำ ช่างอ่ำพอรู้เรื่องอยู่บ่นี่ว่ามันเป็นดินใหม่หรือดินเก่า
ดินใหม่ครับ
เพิ่นเอาเมื่อเอารถไถเนาะ ไถดันขึ้นมา ฐานเสาก็ต้องใหญ่กว่าเก่าแม่นบ่ครับ
ครับ ลึกส่ำดินเก่ามันพุ้นล่ะครับ
ช่างอ่ำนี่มาจักมื้อแล้วตั้งแต่บ่เห็นหน้ากันนี่
ไปหามาสองมื้อบ่ครับ
สองมื้อนี้
ครับ ประมาณนี้แหละ
ห้วย ไปไสมา
บัดยาครับ
ไปฉีดยาเข็มที่เท่าใดแล้ว
ผมไปหาฉีดนี่ได้ครับ
เข็มแรก
ครับ
โอ้ ช่างสอนเดี๋ยวเพิ่นฉีดแล้วบ่
โอ้ เพิ่นครบแล้วนะครับ
ฮะ
ครบแล้ว เพิ่นได้ใบแล้ว สองเข็มแล้วเพิ่น
ได้สองเข็มแล้ว
ครับ
ผมก็สองเข็มแล้ว เหลือแต่อีกเข็มนึง สิไปฉีดนั่นอยู่
เดือนหน้า
ฉีดอีกเข็มนึง ย่านพาเจ้าเป็นผีบ้ากว่านี้นะ ช่างซ่อนนี่ครบสองเข็มแล้วแม่นบ่ เข็มแรกนี่รุ่นยี่ห้อหยัง เงียบเลยครับ <laughs> สงสัยจำบ่ได้ครับ อดิศรฉีดยังครับยานะครับ
ฉีด 3 เข็มแล้วครับ
ฉีด 3 เข็มแล้วบ่
ครับ ฉีดไปเข็มที่ 4 แล้ว
อ๋อ ก็คือฉีดหลายแท้
อนามัยเขาบอกว่าฉีด 3 แล้วก็ 4 ต่อเลย
อ๋อ
บ้านหนองปลาน้อย
อ๋อ หนองปลาน้อยเนาะ เจ้าอยู่เขตนั้นบ่ครับ หรือใกล้กว่า
บ้านผมอยู่แถวนั้น สามารถฉีดได้ใกล้ๆ บ่ต้องมาโนนหอมก็ได้
อ๋อครับ
อยู่ใกล้ อบต. อยู่ใกล้อนามัยไหนก็ไปติดต่อได้เลย
อ๋อ ครับ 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 แม่น แม่น
บ้านช่างเดี่ยวอยู่ใกล้ห้วยหวดก็มาขอฉีดห้วยหวด
ผิดสังเกตเลยครับ ครับผมมาห้วยหวดครับ
ต้องคือมาไกลแท้วะ
เมียแหละครับ สิอันนั้นผมครับ พิจารณาผม ลุงปาน ครับ ลุงปานฉีดยาจักเข็มแล้วครับ
สองเข็มครับ
สองเข็ม
ครับ
อันแม่บ้านลุงปานเด้จักเข็มแล้วครับ
มันเข็มที่ 3
อัน
ที่เท่าไหร่ 28 มั้ง
อันเป็นไผฉีดให้ ลุงปานบ่หรือหมอครับ
หมอครับ
หมอ อ๋อ นึกว่าลุงปานเป็นคนฉีดให้ครับ
โอ้ย ฉีดบ่ไหวครับ
อ๋อ อดิศรนี่ถืกหมอฉีดบ่ครับ หรือ อดิศรนี่ถืกหมอฉีดบ่ยาฮะ
ครับ หมอจากโรงพยาบาลใหญ่ครับ
อ๋อ ครับ นึกว่าไปฉีดเขาครับ
อ๋อ หมอฉีดครับ
หมอฉีดเนาะ
ครับผม
ลุงศรีเด้ ได้ฉีดจักเข็มแล้วครับ
สองครับ
สองเข็มเนาะ โอ้ เพิ่นอ้ำนี่เป็นเพิ่นตาใจกว่าหมู่ได้เพิ่นนะครับ
ดื้อบ่
เข็มเดียวนี่ มันอันนั้นไหนครับ
ยังบ่ถึงครับ ยังบ่ถึงมื้อนั้นครับ เข็มที่ 2 นะ ช่างอ้ำนะ
แม่นบ่ครับ
ครับ หมอนัดเพิ่นอยู่
นะครับ มาช่วงเช้าๆ นะครับ ก็พูดคุยพบปะนะครับ ทีมลุงศรีก็ยังเตรียมงานนะครับ แกะแบบเสาเพื่อตากนะครับ นี่ครับ เทไว้เมื่อวานแล้วครับ วันนี้ตากนะครับ ท่านจะเห็นว่าเสาต้นนี้กับต้นนั้นมันไม่เหมือนกันนะครับ ผมก็งงเหมือนกันครับ แต่ไม่รู้จะถามใครนะครับ เพิ่นยังยุ่งๆ อยู่ก็เลย น่าจะเป็นต่างระดับนะครับ เพราะว่ามันจะติดตรงนี้นะครับ ติดตรงนี้นะครับ มันจะเป็นต่างระดับกันนะครับ แล้วก็ค่อยตามดูว่าลุงศรีจะทำยังไง ทำไมเสาไม่เท่ากันนะครับ หรือเป็นคนรักไม่เท่ากันนะครับ นี่ แสงซ่อนของเราก็ผสมปูนนะครับ ผสมยังไงครับซ่อนนี่
ก็
ปูนก่อวะนี่
ครับ
อ๋อ นี่ก็คือบรรยากาศตอนเช้าๆของทีมลุงศรีนะครับ ทำรั้วนะครับ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ สวัสดีครับ